โอ้ยห่าเอ้ยปัญญาอย่างนี้ยังอยากจะมาเป็นคนอีกไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยกูไม่อยากจะด่าพวกมึงนะ เอาส้นตีนอะไรคิดน่ะ มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้พวกส้นตีนมึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไรเงินมึงก็ไม่ออกเงินมึงก็ไม่บริจาคโอ้ยไอ้ห่าไอ้พวกสสปัญญาอ่อน
หลังมีประเด็นการโต้เถียงกรณีที่กันจอมพลังจัดซื้อเสื้อเกราะและขอรับการสนับสนุนแผ่นเกราะแข็งระดับ สี่ จำนวน สองร้อยห้าสิบ แผ่นให้กับทหารตามแนวชายแดนหลังมีการปะทะกับกัมพูชาครั้งที่ผ่านมา โดยโฆษกกองทัพบกยอมรับว่าจากการตรวจสอบกันจอมพลังสนับสนุนแผ่นเกราะกันกระสุนตามที่ปรากฏออกมาให้จริง ซึ่งให้กับตำรวจตระเวนชายแดนและทหารพราน ซึ่งหลังจากนั้นทางกันจอมพลังเองก็ได้มีการชี้แจงกับคณะกรรมาธิการทหาร และเกิดข้อถกเถียงเรื่องการจัดซื้อเสื้อเกราะขึ้น ซึ่งทางสสของพรรคประชาชนเองก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบค่ะ ยังคงโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวรัวๆ โจมตีกันจอมพลังและกองทัพ ทำเอาท่านเรวัชกลิ่นเกษรทนไม่ไหวค่ะ งานนี้เลยต้องออกมาไลฟ์สดฟาดสสถึงการกระทำดังกล่าว ว่าดีแต่จ้องจับผิด ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่เคยบริจาค และยังกล่าวอีกว่าการกระทำดังกล่าวมันเป็นเรื่องปัญญาอ่อน เดี๋ยวเราไปรับชมบางช่วงบางตอนนะคะ ที่ทางท่านเรวัชกลิ่นเกษรได้พูดถึงประเด็นนี้เอาไว้ในไลฟ์สดด้วยค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ จะต้องพูดเนี่ยนะ ผมไม่รู้ว่า ท่านสสหรือสังคม ที่ออกมาตรวจสอบ ไอ้คุณกันจอมพลังเนี่ย ผมเองไม่เห็นด้วยเลยนะครับผมเองไม่เห็นด้วยเลยนะครับ คือคุณจะไป ช่วงในภาวะที่มันเรามีปัญหาจะทำสงครามกับเขมรนะครับเราจะมีปัญหาทำสงครามกับเขมร ไอ้กันจอมพลังมันก็ลงไปช่วยเริ่มจากไปสร้างบังเกอร์ไปสร้างถนน หาเสื้อเกราะ หาโดรนให้กับทหาร และคุณก็มาถามว่า คือจะไปว่าทหารน่ะ ทำไมงบประมาณไม่มีเหรอ ทำไมต้องไปขอบริจาคชาวบ้าน โอ้ยห่าเอ้ยปัญญาอย่างนี้ ยังอยากจะมาเป็นคนอีกไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย การจะวางงบประมาณทำอะไรเนี่ยมันต้องมีแผนงานเสนอเข้าไปก่อน เสนอแผนงานว่า ปีนี้จะจัดซื้อเสื้อเกราะ สามพัน ตัว นะครับ หรือจะสร้างถนนตรงไหนจะทำหลุมหลบภัยตรงไหน ต้องเสนอผ่านสภาพอมัดงบมาต้องมาผ่านการจัดซื้อจัดจ้าง เร็วสุด ใช้เวลาปีครึ่งถึงสองปี ปีครึ่งถึงสองปี แต่นี่สงครามมันมาประจันหน้าเขมรมันมากวนตีนมันเริ่มยิงเรา มึงจะไปหาเงินที่ไหนทัน แล้วชาวบ้านคนไทยเขารักแผ่นดินไทยเขารักทหาร เขาก็ช่วยกันบริจาคไม่ดีเหรอ กูไม่อยากจะด่าพวกมึงนะ เอาส้นตีนอะไรคิดนะฮะ เอาส้นตีนอะไรคิด ประชาชนเขาบริจาคด้วยจิตศรัทธานะ เขาบริจาคด้วยจิตศรัทธา ทหารอยู่แนวหน้าเสื้อเกราะเนี่ย มันเป็นยุทธภัณฑ์หวงห้ามตามประกาศ ของกระทรวงกลาโหม แต่ถ้า ผู้ครอบครองเป็นหน่วยราชการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นฝ่ายปกครอง ไม่ผิดครับไม่ผิด สามารถ ขออนุญาตได้ มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้พวกส้นตีน มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไร เงินมึงก็ไม่ออกเงินมึงก็ไม่บริจาค กองทัพก็ตอบให้ชัดเจนไปเลยประชาชนเขามีจิตศรัทธาทหารเขาเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานเขา เขาร่วมบริจาคกองทัพขอบคุณ การที่กองทัพจะวางงบประมาณ จัดซื้อมันจะใช้เวลาปีสองปีก็ตอบให้ชัดเจนไปเลยครับ ไม่ต้องไปรักษาฟอร์มวางฟอร์ม ผมเป็นตำรวจเนี่ยประชาชนมาบริจาคผมชอบครับมาเลยครับช่วยกันครับงบประมาณมีไหมมีไอ้เหี้ยก็เงินภาษีพวกเรานี่แหละ นะครับโอ้ไอ้ห่าไอ้พวกสสปัญญาอ่อน เสือกมาเป็นสส ไอ้สสปัญญาอ่อน วุฒิภาวะแค่นี้เหรอ คุณจะมาเป็นสส ไปตรวจสอบการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างหรือเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย นี่มาแกวะมาจิก ทหารเขา มึงคอยไปตรวจสอบไอ้ไอ้พวกที่หลบไปตีกอล์ฟอะอย่างนั้นดีกว่านะวันที่ทำงานแล้วแม่หลบไปตีกอล์ฟอะ ไอ้กันมึงทำต่อไปเถอะมันจะดีจะเลวอย่างไงก็ช่าง เองเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านที่จะรวบรวมเงินทองไปช่วยทางราชการ มันไม่ได้ผิดอะไร มันเร็วเงินบริจาคเนี่ย ไม่นั้นถนนนี่ก็ยัง ขึ้นไป ลำบากเดินทางกันลำบากไอ้กันมึงทำต่อไปนะถือว่าเป็นแนวหลัง ผมทุเรศกับไอ้พวกสสห่าเนี่ย ทุเรศจริงๆลูกหนูก็รุ่นลูกรุ่นหลานนะ มึงทำอะไรให้เข้าท่าเข้าทางหน่อยได้ไหม ไม่ใช่เป็นสสแล้วก็วู้กูปวดหัวกับพวกมึงจริงๆเลยไม่เข้าท่าเลย ผมไม่ได้บอกว่า ไอ้กันมัน ถูกมันผิดอะไร ส่วนการจะไปตรวจสอบว่าเงินบริจาคเข้าเท่าไหร่เอาไปซื้ออะไรบ้างก็ชี้แจงเข้ามา มันจะได้แฟร์ๆนะฮะแต่ผมไม่ ผมไม่ชอบนะ ไอ้พวกมา บอก ไปบริจาคให้ทหารทำไมทำไมทหารต้องรับบริจาคแม่จริงๆเลยมึงสสเขามีหน้าที่ไปพิจารณา ร่างกฎหมายนะไปพิจารณางบประมาณที่จะไปใช้ช่วยเหลือชาวบ้านปกติผมไม่ยุ่งเรื่องพรรคการเมืองนะผมว่าผมว่าไม่ใช่ไอ้คุณเท้งที่เป็นหัวหน้าพรรคเขาไม่เห็นออกมาพูดเลยมีแต่ไอ้พวกสส ปัญญามีน้อยนิดเนี่ยออกมาพูด มันทุเรศลูกมันทุเรศ หนูต้องวางตัวสมัยนะลูกนะ เดี๋ยวพอศาลพิพากษาจำคุกหนูเนี่ยไม่รู้หนูไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยจะโดนพวก คนที่เขายังรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์กระทืบเอาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำอ่ะ เพราะมันชัวร์ๆอยู่แล้วที่จะต้องติดคุกอ่ะ ทำอะไรเข้าท่าเข้าทางผมก็บอกว่าเข้าท่าเข้าทางอะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางนี่ก็ เลิกทำซะเถอะ ไอ้พรรคนี้มันดีตรง อะไรวะ ดีตรงไม่ซื้อเสียงอ่ะ นะ แต่ว่าแม่มึงมีสสปัญญานิ่มปัญญาอ่อนอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะมันก็ไม่ไหว มันไม่ไหวนะครับ และไม่ต้องไปถามเรื่องเงินบริจาคหรอกในเมื่อมึงไม่ได้บริจาคอะ ส่วนคุณวัฒน์ที่ว่าบริจาคไปแล้วห้าหมื่น ตอนไอ้กันโดนกระทืบ จะขอคืนเขาให้คืนก็แม่น่าจะจบนะ ก็ตรวจสอบบอกไม่เอาอีกสะบัดซ้ายสะบัดขวาอะไรอีกนะครับ จนกระทั่งนี้ลามแล้ว <laughs> ลามแล้ว หุ้นนางงามตกจากกี่บาทก็ไม่รู้นะครับ ตกผมว่าเราเป็นผู้ใหญ่นะณวัฒน์ก็อายุอ่อนกว่าผมไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณณวัฒน์มาเดินในเส้นทางที่ จัดนางงนางงามประกวดความสวยงามให้โอกาสผู้หญิงผมว่ามันดีนะครับแต่ว่า ถ้าแผนงานที่มันจะ เออผมก็ไม่รู้จะว่าไงวะ ปัญญาระดับนี้แล้วมีเงินระดับนี้แล้วนะครับ ไอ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 สอสอไอนี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าคุณไม่ได้บริจาคนี่อย่าไปเสือกกับเขาเลย นะถ้าคุณบริจาคเนี่ยค่อยออกมาจะขอทวงคืนอะไร ผมก็บริจาคไปทั้งสองมูลนิธินะทั้งมูลนิธิทำความดีของคุณบุ๋มปนัดดากับมูลนิธิกันจอมพลังนะ และที่ทำบุญไปเนี่ยกูไม่เคยขอคืนนะ คนอย่างกูเนี่ยกูทำบุญกับไอ้วัดไร่ขิงไอ้หลวงตาแย้มเนี่ย ทั้งๆที่ไอ้แย้มมันเหี้ยนะกูยังไม่ไปขอคืนเลย โอ้โหทุเรศว่ะไอ้เหี้ยคนไปขอคืนเนี่ย นะครับ มันมีไม่กี่คนแล้วนะประเทศเนี้ย นะครับและคุณจะสร้างศัตรูไปทั่วนะ มันไม่ดีแล้วครับเครียดคุณวัฒน์ เลิกเถอะ นะผมว่ามัน มันเครียดกับชีวิตคุณมากกว่านะครับ ผมไม่ได้ออกตัวให้กันจอมพลัง ผมไม่ได้ออกตัวให้กันจอมพลังไอ้สงกรานต์ ผมไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเขา แต่ที่เขาทำเนี่ย ตอนที่ไปช่วยทหารเนี่ยผมว่าเขาทำดี นะครับ ผมว่าเขาทำดี ไอ้จ๋าอย่าไปห่วงทัวร์ส้มมาถล่มช่องเลย คือผมพูดแบบ ผมเป็นคนเฒ่าคนแก่คนหนึ่งนะ หนูจะเป็นสสเนี่ย ไอ้สสพรรคส้มสองคนที่จะออกมาตรวจสอบ การใช้งบประมาณของทหารเนี่ย หนูต้องตรวจสอบให้มันระดับที่หนูเป็นสสหน่อย ไม่ใช่ไป ตรวจสอบเรื่องการซื้อเสื้อเกราะจากเงินบริจาค หนูต้องไปตรวจสอบงบประมาณ ที่เอาไปใช้ว่ามันถึง กำลังพลหรือเปล่าเขาไปทุจริตกันหรือเปล่ากินหัวคิวกันหรือเปล่า นะ ต้องไปตรวจสอบอย่างนั้น ต้องตรวจ คนเป็นสสกับ เด็กๆปัญญาอ่อนมันแตกต่างกันนะระดับเป็นสสเนี่ย นะครับ ผมเห็นด้วยผมก็มาเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยบริจาค เงินบริจาคมาแรงจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน เงินบริจาคมาจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน แล้วมันไปทำได้ทันทีไง ทำได้ทันที ถ้าใช้งบประมาณของทางราชการไม่มีทางครับ ไม่มีทางครับผมเคยบริหารงบประมาณมาก่อนผมเป็นผู้บัญชาการ ผมบริหารงบประมาณมาก่อนนะครับ มันช้าครับต้องจัดซื้อจัดจ้างฮะมาลำบาก ทำไปเถอะครับ ยามมีศึกสงคราม คนไทยต้องรวมพลังกันนะครับ ช่วยกัน ผมไม่ได้กลัวใครจะมาถล่มผมแล้วครับถ้าผมพูดความจริงนะครับเพราะหนึ่งผมไม่ได้ลงการเมืองนะครับ สองผมไม่ได้ห่วงยอดผู้ติดตามผมนะครับ ว่าจะมีกี่คนนะผมไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้นนะครับไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้น แค่ผมมีผู้ติดตามผมแค่พันคนเนี่ยผมไลฟ์ได้ผมพอแล้วครับนะฮะผมไลฟ์ได้ผมพอแล้วนะครับ มันต้องวางไอ้นั่นดิมันต้องวางมาตรฐานคนให้ถูกดิ นะครับ ถ้าระดับเป็นสสแล้วเนี่ยจะทำอะไรมันต้องระดับสสนะครับสสนี่สำคัญนะ แม่นตั้งกระทู้ถาม ให้นายกรัฐมนตรีตอบในราชกิจจานุเบกษาเหมือนกับสสลพบุรีคนหนึ่งเนี่ยปั่นป่วนไปทุกกระทรวงนะครับ เวลาสสจะถามอะไรเนี่ยนะครับ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาตอบ ในรัฐสภาและให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้ประชาชนทราบทั่วกันไอ้เหี้ยมันอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งมันถามไปสิบสองกระทรวงสมัยก่อนมีแค่สิบสองกระทรวงนะครับ โน่นมันต้องเกรดอย่างนั้น ไม่ต้องมาตรวจสอบอย่างนี้หรอก แต่ที่ท่านสงสัยท่านจะตรวจสอบมีคนมาเรียกร้องว่าเงินบริจาคเข้าไปตั้งเยอะตั้งแยะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างเอาไปอมหรือเปล่าเอาไปใช้หรือเปล่าท่านตรวจสอบได้ครับ ท่านตรวจสอบได้นะครับ แต่ว่า คนที่จะตรวจสอบเนี่ยควรจะเป็นคนที่บริจาคเข้าไปนะ คนที่ไม่ได้บริจาคเข้าไปเนี่ยอย่าไปเสือกกับเขาเลย เงินก็ไม่บริจาคไอ้เหี้ยติอย่างเดียวเลยลูกอีช่างติ แต่ถ้ามึงบริจาคไปสักห้าร้อยพันหนึ่งแล้วเอาใบเสร็จไปขอตรวจสอบผมว่าอันนะคุณมีความชอบธรรมนะ นะครับจะบริจาคไปเท่าไหร่ก็ช่าง นะครับเอาใบเสร็จหลักฐานการโอนว่าคุณโอนไปช่วยแล้วคุณขอตรวจสอบหน่อยอันนั้นเป็นความชอบธรรมนะเป็นความชอบธรรมครับ